หน้าที่ หกสิบสาม บทที่ สิบ บทที่ หกสิบห้า เจ้าชายน้อยอยู่ในบริเวณ ดับเบิลสามสองห้า สามสองหก สามสองเจ็ด สามสองแปด สามสองเก้า และ สามสามศูนย์ เขาเริ่มท่องเที่ยวไปบนดวงดาวเหล่านี้เพื่อหาสิ่งที่น่าสนใจทำและเพื่อศึกษาหาความรู้ ดาวดวงแรกเป็นที่ประทับของพระราชา พระราชาประทับบนบัลลังก์ธรรมดาธรรมดาแต่ทว่าสง่าผ่าเผยฉลองพระองค์สีแดงประดับด้วยขนสัตว์ แน่ ข้าราชบริพารมาคนหนึ่งแล้ว พระราชาร้องขึ้น เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อยสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมเขาจึงรู้จักฉันนัก ในเมื่อเขาไม่เคยเห็นหน้าฉันมาก่อนเลย เจ้าชายน้อยไม่ทราบหรอกว่าสำหรับพระราชานั้นโลกทั้งโลกแสนจะธรรมดาสำหรับพระองค์และมนุษย์ทุกคนก็คือข้าราชบริพาร เข้ามาใกล้ๆให้ฉันมองดูเจ้าให้ชัดหน่อยสิ พระราชาตรัสขึ้นอย่างภาคภูมิพระทัยที่ได้เป็นพระราชาเบื้องหน้าคน เจ้าชายน้อยมองหาที่นั่งแต่ทั้งดาวดวงนี้ปกคลุมไปด้วยฉลองพระองค์งามตัวนั้น เขาจึงยืนและหาวด้วยความเหนื่อยอ่อน เจ้าต้องไม่หาวต่อหน้ากษัตริย์เป็นการผิดมารยาทฉันขอสั่งห้าม พระราชาตรัสหน้าที่ หกสิบหก ฉันกลั้นไม่ได้นี่ เจ้าชายน้อยตอบอย่างงงๆ ฉันเดินทางมานานและไม่ได้นอนเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันอนุญาตให้เจ้าหาวได้ฉันไม่ได้เห็นคนหาวมานานแล้ว การหาวนับว่าเป็นของแปลกสำหรับฉันเอ้า หาวเข้าสินี่เป็นคำสั่งนะ ท่านทำให้ฉันเกิดไอฉันหาวไม่ออกแล้วละ เจ้าชายน้อยตอบหน้าแดง อืม ถ้าเช่นนั้นฉันอนุญาตให้เจ้าหาวหรือไม่ก็ พระราชาตะกุกตะกักและออกจะเคืองเคืองอยู่ เพราะเหตุว่าพระราชาถือยิ่งนัก เรื่องให้คนเคารพเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์พระองค์ไม่ยอมให้มีการไม่นบหน้าอกเกิดขึ้น ด้วยเหตุว่าพระองค์เป็นพระราชาแบบสมบูรณาญาสิทธิราช แต่เนื่องจากว่าพระองค์ดีมาก พระองค์จึงออกคำสั่งที่สมเหตุสมผลเท่านั้น ถ้าหากฉันสั่ง พระองค์กล่าวเรื่อยๆ เป็นต้นว่าถ้าฉันจะสั่งให้นายพลเปลี่ยนเป็นนกทะเล แต่ถ้านายพลไม่เชื่อฟังฉันก็ไม่ใช่ความผิดของนายพลแต่ทว่าเป็นความผิดของฉันเอง ขอนั่งหน่อยเถิดนะ เจ้าชายน้อยพูดอย่างขลาดขลาด ฉันอนุญาตให้เจ้านั่งลงได้ พระราชาตอบพลางขยับชายเสื้อคลุมขนสัตว์อย่างสง่าผ่าเผย แต่เจ้าชายน้อยแปลกใจดาวดวงนี้เล็กมากพระ หน้าที่ หกสิบเจ็ด ราชาจะปกครองอะไรได้บ้างนะ ใต้ฝ่าพระบาทหม่อมฉันขออภัยที่จะต้องถามหน่อยเถิด ฉันอนุญาตให้เจ้าถามได้ พระราชารีบพระองค์ปกครองอะไรพระเจ้าข้าทุกสิ่งแหละ พระราชรับสั่งตอบอย่างสะดวกได้ ปกครองทุกสิ่ง พระราชาโบกพระหัตถ์ไปยังรอบๆดวงดาวของพระองค์และดวงดาวดวงอื่นๆโดยทั่ว ทั้งหมดนี่เลยหรือ เจ้าชายน้อยถาม ทั้งหมดนี่แหละ พระราชาตอบพระองค์มิได้เป็นแต่เพียงพระราชาที่ทรงอำนาจสูงสุดแต่เป็นพระราชาแห่งพิภพสากลด้วย และดวงดาวทั้งหลายเชื่อฟังพระองค์ดีอยู่หรือ แน่นอน พระราชาตอบ ดวงดาวทั้งหมดเชื่อฟังฉันฉันไม่ยอมให้มีการดื้อดึงหรอก อำนาจเช่นนั้นก่อความมหัศจรรย์ให้เจ้าชายน้อยมาก ถ้าเขาได้ครอบครองจักรวาลเช่นเดียวกันนั้น เขาก็คงได้เห็นอาทิตย์อัสดงไม่เพียงเฉพาะ สี่สิบสี่ ครั้งแต่ทว่า เจ็ดสิบสอง ครั้งหรือแม้กระทั่งร้อยครั้ง สองร้อย ครั้งภายในหนึ่งวันโดยไม่ต้องขยับเลื่อนเก้าอี้เลย เนื่องจากเขารู้สึกเศร้าสร้อยเมื่อระลึกถึงดาวดวงที่เขาละทิ้งมาเขา หน้าที่ หกสิบแปด จึงกล้าพอที่จะขอความกรุณาจากพระราชา ฉันอยากเห็นอาทิตย์อัสดงกรุณาสั่งให้ดวงอาทิตย์ตกหน่อยเถิดถ้าหากฉันสั่งให้นายพลคนหนึ่งบินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปยังดอกไม้อีกดอกหนึ่งอย่างผีเสื้อและก็หรือให้เขียนโศกนาฏกรรมหรือให้เปลี่ยนร่างเป็นนกทะเลและถ้านายพลผู้นั้นไม่ทำตามคำสั่ง ที่ได้รับใครเล่าเป็นคนผิดในกรณีนี้ ท่านย่อมเป็นฝ่ายผิดเจ้าชายน้อยตอบอย่างหนักแน่นใช่แล้ว ฉะนั้นเราต้องไม่ขอร้องให้ใครทำอะไรที่เกินกำลังเขาอำนาจย่อมตั้งอยู่บนหลักฐานแห่งเหตุผล เป็นประการแรกถ้าเจ้าสั่งให้ประชาชนของเจ้าไปกระโดดทะเลตายพวกเขาก็จะทำการปฏิวัติส่วนฉันมีสิทธิ์เรียกร้องความนบนอบเชื่อฟังเพราะคำสั่งของฉันนั้นสมเหตุผล เรื่องอาทิตย์อัสดงล่ะเจ้าชายน้อยเตือนเขาไม่เคยลืมสิ่งที่เขาถามเลย อ๋ออาทิตย์อัสดงน่าหรือ เจ้าจะได้มัน ฉันจะให้เป็นเช่นนั้นแต่ต้องรอก่อนมันเป็นเทคนิคของการปกครองที่ฉันจะต้องรอให้สภาพการอำนวยเสียก่อนเมื่อไรเล่าเจ้าชายน้อยถามหน้าที่หกสิบเก้าฮะแอมพระราชามองดูปฏิทินแผ่นโต อาทิตย์จะตกตอนประมาณทุ่มสี่สิบแล้วเจ้าจะเห็นว่ามันจะตกตามที่ฉันสั่งทีเดียวเจ้าชายน้อยหาวเขารู้สึกเสียดายยิ่งที่มิได้ดูอาทิตย์อัสดงและเขาออกรู้สึกเบื่อเบื่อแล้วด้วยฉันไม่มีอะไรจะทำที่นี่แล้วลักเขากล่าวกับพระราชาฉันจะไปละนะอย่าเพิ่งไปพระราชาผู้ซึ่งแสนจะภาคภูมิใจที่มีข้าราชบริพารกับเขาอยู่คนหนึ่งตรัสอย่าเพิ่งเลย ฉันจะตั้งให้เจ้าเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรว่าการยุติธรรมแต่ไม่มีคนผิดให้เราตัดสินนี่เราก็ยังไม่รู้แน่นักฉันเองยังไม่ได้สำรวจทั่วราชอาณาจักรของฉันเลยฉันแก่มากแล้วฉันไม่มีที่ไว้รถด้วยการเดินสำรวจก็ทำให้ฉันเหนื่อยมาก แต่ฉันเห็นแล้วละเจ้าชายน้อยกล่าวพลางเอี้ยวตัวไปดูอีกซีกหนึ่งของดวงดาวไม่มีใครอยู่หรอกเจ้าตัดสินตัวเจ้าเองสิพระราชากล่าวตอบเป็นหน้าที่ที่ยากที่สุดและคนเราจะตัดสินตัวเองได้ยากกว่าตัดสินผู้อื่น ถ้าเจ้าตัดสินตัวเจ้าเองได้เป็นผลสำเร็จดีและก็นับว่าเจ้าเป็นปราชญ์โดยแท้คนหนึ่งทีเดียว หน้าที่เจ็ดสิบตัวฉันน่าหรือฉันสามารถตัดสินตัวเองได้ไม่ว่าที่ใดฉันไม่จำเป็นต้องอาศัยอยู่ที่นี่หรอกอืมฉันคิดว่าบนดาวดวงนี้ของฉันน่ามีหนูแก่อยู่ตัวหนึ่งฉันได้ยินเสียงของมันในตอนกลางคืนเจ้าอาจตัดสินหนูตัวนี้โดยตัดสินลงโทษประหารชีวิตมันในบางครั้งบางคราวชีวิตของมันขึ้นอยู่กับความยุติธรรมของเจ้าแต่เจ้าก็ควรอภัยโทษให้มันแต่ละครั้งเสียเพื่อรักษามันไว้เพราะว่ามีมันเพียงตัวเดียวเท่านั้นฉันไม่ชอบตัดสินประหารชีวิตใครหรอกฉันคิดว่าฉันไปละอย่าไปนักพระราชากล่าวแต่เจ้าชายน้อยไม่อยากก่อความเจ็บช้ำน้ำใจให้พระราชา ดังนั้นเมื่อเขาเตรียมตัวพร้อมสรรพจึงกล่าวขึ้นว่า ถ้าหากพระองค์ต้องการให้คนนบนอบต่อพระองค์อย่างเคร่งครัดพระองค์ต้องสั่งอย่างสมเหตุผลพระองค์อาจจะสั่งให้หม่อมฉันไปเสียเดี๋ยวนี้เลยดูเหมือนว่าสภาพการก็อำนวยอยู่ด้วย พระราชาไม่ตรัสว่ากระไรเจ้าชายน้อยลังเลใจในขั้นแรกและแล้วก็เริ่มออกเดินทางพลางถอนใจฉันให้เจ้าเป็นเอกอัครราชทูตของฉันนักพระราชายังตะโกนบอกพระองค์มีท่าทางวางอำนาจ หน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดพวกคนใหญ่คนโตมักจะแปลกๆอย่างนี้แหละเจ้าชายน้อยปรารภกับตนเองระหว่างการเดินทาง